เฮียเดี๋ยวเนี่ย
กูสั่งส้มตำทอดแล้ว เผื่อพวกมึง
เติมมึงวะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้อง
มีคน มีคน มีคน
เลือกเลยเลือกเลย
มีคน มีคน
เฮ้ยมันช้ามากเลยมันลงฝั่งซ้ายเยอะฝั่งไอเป็ดอะ
กูช้าเหมือนกันเพราะว่า
กับผมสองกับเป็ดสอง
ต้อง พีสอง
งั้นเดี๋ยวกูมากดทางขวา
แต่พี่ว่าพี่ไหว
เอ้ยกูเดี๋ยวกูลงกดทางใกล้ให้
ผมว่าผมแดกขาดอะไอ้เหี้ยคนเนี้ย
ปืน ปืน ปืน
พี่ได้ยูซี่ไปเดี๋ยวพี่นี่มึงไป
ทำไมวะ
ลงตรงกลางคนนึงมันเปลี่ยนลงตรงกลางคนนึงแล้วก็ลงไอชั้นลอยของมึงอะบี
อ้าว ตายเลย
ชั้นลอยมันโดนไป3 นัดเจ็บมาก สวยเพื่อนแล้วตรงกลางโดนอีกนัดนึง
ตรงกลางอยู่ตรงไหนวะ
เสาไฟอ่ะ ที่อ่ะที่อ่ะ น็อกยังบี
ไม่รู้
เจ็บมากเลยเพื่อนเอาได้เลยนะ ตรงกลางอ่ะ
กูจะถึงแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว
หมดแล้ว
โอเคเหลือตีเป็ดเหลือตีเป็ดใช่ไหม
สวย
ไม่
ใช่ใช่
เดี๋ยวหมดแล้ว
ที่ผมมันฆ่าไปแล้วอ่ะ
อ๋อคือมันคือตัวแมนสคอตใช่ไหม
ใช่มันแมนตาคอส
อ๋อเข้าใจละ
ก็คือจบแล้วหมดแล้วเหรอ
หมดแล้วเพื่อน
หมดแล้ว
หมดแล้ว
น่างั้นหมดแล้ว
น่าสะดุ้งอ่ะหนีผมมาเจอกูปืนลอยอยู่ใต้ตูดนะผม <laughs> กูเอาปืนเสียบตูดมัน
ตัด ทีว่าตัวละ 2-3 เม็ดไม่ล่วงไอ้เหี้ย เกาะน่าจะมีเกาะทุกตัวเลยมั้งถ้างั้น ปีนี้3 เม็ดน่าจะล่วงอยู่ เกาะ
แต่มินิถ้าโดนตีนก็
มายิงตนตัวพี่เห็นแค่ตัวเห็นแค่ตัว
เออเข้าใจ เข้าใจเออว่ามินิถ้าโดนตีนก็
ก็โดนตีน
<laughs> damage เท่ากับศูนย์
เออ เป็นกวนตีนพี่เว้ยมันบอกก็โดนตีน
อืม
เบอร์เร็วเบอร์เร็วตรงนี้ก็บอกหนึ่ง
<laughs> อะไรวะ
ไอ้
เบอร์เร็วนะเบอร์เร็วอย่างนี้นะ
ไอ้เหี้ย
ส้ม
ไอ้เหี้ยโบ
จะไปเอาเลย
มึงวนมาหากูได้ไงวะ
ไอ้เหี้ย
อะ กูถามจริง
ไอ้เหี้ยโบ
อยากใส่คอนเวิร์ตเลยจังหวะเนี้ย
เอออยากใส่แอร์ฟอร์สด้วย
กูอยากใส่อะไรกูอะใ
อยากจะใส่ช้างดาวด้วย
เออ
ส่อะไรก็ได้ไอ้เหี้ยแต่ขอเตะหน้ามึงทีวะ
ไอ้เหี้ย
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 ไอ้เหี้ยบี
<laughs>
เพิ่มกูเพิ่มไปบีกูเพิ่ม
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรวะนะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้โบแม่งเป็นคนหยาบคายเลย
เออ
โอ้โห
รับไม่ได้วะ
ใจนะไอสัตว์
คือ เด็กเด็กเด็กก็คือแบบ
ชมอ่ะ
นั่งแคะขี้มูกอยู่ข้างหน้าจอแบบเพิ่งมาฝึกดูทวิตมาเจอมึงเงี้ยเออมาไอ้เหี้ยเหี้ย
สะดุ้งอ่ะ สะดุ้งอ่ะเออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์
คุณสี่เหลืออันหนึ่ง
เอา
เอ็มน้องสี่หน่อยเหรอ เดยวอายังเพื่อนไอเป็ด
จังเลยเพื่อน
มาเก็บข้างบนเอาแล้วกันเดี๋ยวกูต้องไปเล่น M24 แล้ว
<laughs>
หาคูณ6ให้กูด้วย
คนเขาเรียกร้องใช่ไหม
6กับ8 เออ ให้ทนายเปิด หน้าไอ้โบอ่ะไอ้เหี้ย
นี่นะคุณสี่
เออเปิดได้บูอะ
ตอบแล้วตรงนี้ กูจะเปิดหน้ามึงไงไอ้สัตว์
เปิดได้บูแม่งเลยเฮีย
เออเปิดแม่เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยพอแล้ว ไอ้หีฟูเป็นเหี้ยเนี่ย
อะไรเป็นกูอะไร
กินไม่อิ่มนอนไม่หลับเลยไงเนี่ยบอกกูดิ
แล้วเป็นอะไรอะฮะไอ้เฮีย
มีปัญหาทางสุขภาพจิตหรือเปล่าพวกมึงอะ ฮะ
<laughs>
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ยังอีก
พี่กินอะไรบ้างพี่
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
กูช่วยก่อน
<laughs>
กูช่วยก่อนกูช่วยก่อน
<laughs>
โอ้เหี้ย
ไอ้โบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเป็ด
เฮ้ย มึงด่าพี่กีนทำไม
เฮ้ยกูมีหน้าปืนอันหนึ่งเพิ่มแม็กเทพอันหนึ่ง
ถ้าปืนเอาเพิ่มแม็กเอาใส่ปืนกล
โอเคพี่
เอาทุกอย่างเลย
มันจะบอกว่าพี่แบบไม่แบ่งอ่ะ แบบเห็นแก่ตัวมันบอกอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเรื่องธรรมดา
เออ
เออไอ้โบไอ้เหี้ย
คือกูยังไม่ได้พูดเหี้ยอะไรเลยนะเอาจริง
แม่งไม่คน
ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรเหี้ย
เออเป็นน้องไงวะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยโบ
พี่กินดูเอาแล้วกัน
ไอ้เหี้ยบีเอ้ย
อ้าวไอ้เหี้ยเป็ด
<laughs>
ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยพวกมึงอยู่บ้านเดียวกันไม่ได้นะมึงสองคน ไอ้เหี้ย
ไปแคมป์ก็ต้องไปตีหัวกันบ้างอ่ะ
เออไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย
น้องพี่สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วย
ไหนๆก็ทำแบบมีโซนออกกำลังกายก็น่าจะมีแบบสนามมวยบ้างหรอวะจังหวะเนี้ย
โอ้โห
เออ
พวกมึงจะได้รู้จักกู เป็ด
วอดัมเบลทุ่มเลยสัตว์
มึงแต่มึงได้รู้จักเป็ดหมัดดินระเบิดอะ
เดี๋ยวไอสัตว์ต่อยมวยไม่ใช่มวยปั้มยัดแม่
มึงหมัดนี่ระเบิดเหรอโอ้เดมซี่โล
เออ อะไรอย่าเพ้อได้ไหมไอ้เหี้ยการ์ตูนมาพูดเลย
มึงก็ว่าดิไอ้สัตว์ โอ้ หมัดนี่ระเบิดมึงกูอีกไอ้เหี้ย ไม่ไหวบอกกูอย่าเพ้อ
<laughs>
แต่เมื่อก่อนกูชอบเล่นเกมไอ้เนี่ยไอ้เขาเรียกว่าเครื่องอะไรไอ้เครื่องวีอ่ะที่มันแบบ
ไป
ที่แบบว่าเกมต่อยมวยอ่ะเออกูชอบเล่นนี่อ่ะโอ้โหกูแย็บทั้งวันเลยแม่
อ่า อีเหี้ย
แย็บจนเมื่อยอ่ะไอ้สัตว์เลิกเล่น เหนื่อย เจอไปเป็ด
ถ้าไม่เจอก็น่าจะมีคนเอาไปถูกไหม มันอยู่ตรงไหนวะ
มันเข้าเปิดประตูตรงกลางเข้าไปมันจะเจอ mark มาหนึ่ง mark หนึ่ง
เมื่อกี้กูเปิดมากูไม่เจอนะ
แต่ ไอบีไปเอาบักกี้บี
ก็บอกดำๆอ่ะ
บ้านตรงบ้านมึงตรงบ้านมึง
อ๋อเจอแล้วเจอเพื่อน
ดำหรือแดงวะแดงดิกูใส่ skin ไว้
ได้สีแดง
คือแรง3 เท่านะเว้ย
จริง
แดงนะ
เอง
ตอนนี้ไปไหนกันอะ
เอารถน่ะพี่กินรถพี่
เอารถ ไอบีมารับกู
โอเค
อย่าไปก็เวอร์แล้วก็ไปเตะหน้ามึง ฮือ
ไม่มึงอะต้องเอารถที่พี่กินแล้วพี่กินมากับกู
ฮือ
เออถูก
เนี่ยตรงนี้ก็มีรถ
เอาไปเลยเพื่อนคันนั้นอะ
ไงกูมีแล้วไง
โอเค
แต่กูว่าด่านนี้ต้อง buggy นะเว้ย
พาพี่กินไหม บักกี้ขับเคลื่อนง่ายแต่ว่าแบบวิบัติมันคือแบบว่าเรียกว่าอะไรอะยาง มันน่ารู้ที่สุดแล้วไอ้เหี้ยขับผ่านก็มีแต่คนเล็งแต่บักกี้
เออ
ง่ายอะ
ยิงน็อกก็ง่าย
เออ
เกียร์เมื่อกี้
เนาะล้อก็แตกง่ายอีก
ไปไกล
เฮ้ยเขาอัปเกรดแล้ว3 นัดแล้ว
ไปไกลพี่
แล้วตอนเดือดโอบะ
ไม่ต่างไม่ช่วยอะไรเลยเท่าไหร่
การโฮมโลอยู่เพื่อน
<laughs> ก็มาลากหมดแม็กอยู่แล้วนะ
คือถ้าเป็นแพทเก่าอ่ะยิ่งกว่านี้อีกร้องไงเหี้ย
อะไร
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 เอาดิแบบพูดดิ
กูเริ่มไม่ชอบหน้าพวกมึงละเฮ้ยตรงนี้
ไอ้เหี้ย คือรถปั๊บ
buggy คันนึง
อะไรวะนะโบ
เอ้ยโอ้ยสัตว์ ยิงไม่ได้ไงของอลาสก้าไอ้เหี้ย
กูอ่ะ อยากจะรู้เหมือนกันว่าพวกมึงเป็น
อะไรวะพี่
แท่งดำ
นี้อะไร
เออ
เฮ้ยหน้ากูใส่กันอยู่
กำลังไป
มึงโคตรจะไกลเลยไอ้เหี้ย
เพราะว่ากูเป็นคนที่ รุดหน้ามาก่อนไงแต่ไอ้เหี้ย แกบทไม่มี
โอเค มันเอาโบสถ์เราไปสินะ
บทไม่มีบทไม่มี
อ้าว ไปไหนอะ
ไม่มันยิงกันที่ เหมืองขี้อะไรเนี่ย <laughs> จูมาเนี่ยมันมาร์คสามแล้วมั้งบนเขาอ่ะ
กูแทง บทได้เปล่า
ได้แทงได้ ก็บอกว่าบทไม่มี
ครับเพื่อนสุดยอด
โอ๊ยโอ๊ย
อย่าต้องพูดซ้ำนะ
ยอดไอ้เหี้ย
เออสุดยอดเลย
เออ เหี้ย
ที่ น่าจะอยู่ข้างล่างนะพี่ว่า มันไม่ใช่อยู่ข้างบนละไม่เห็นนะข้างบน ข้างล่างเนี่ยอยู่บ้านเนี้ย มันยิงใครก็ไม่รู้ มันยิงเล่นน่ะ
ให้ไปไหนเนี่ย
<coughs> ก็ไปโบสถ์ไง ไปโบสถ์เสร็จส่องนี่ต่อเนี่ย
ไปเลยฮะ
โอเค
ให้บีให้โบสถ์ส่องอ่ะ เจอน้องเก่ง น้องเก่งน้องเคซีเหรอ พอดีเลย จะได้ให้น้องเก่งชิมปืนกล ที่น่าจะยิงไม่โดน
เซมาฮู เซมาฮูซัดกันละ
น่าจะไม่ถึงมึงนะ
เซมาฮู ช็อกฮา โฮเนวอเดวามูดัง
เรีย
คาเมนไรดาอีดงมอซาเร
เรีย
อีอาโรเรดาเดเดดาเรดูดาเย
ไม่มี
เส้นนี้รถร้อยยังดับเร็ว
go go
go
let's go โอ้ยไม่ได้มา ไหลดาสัตว์ เอ้ย <laughs> เรา เอาแค่ทำนองให้ถูกครับพี่บิ๊ก เราไม่ต้องร้องให้มันเป็นอ่ะเอาแค่ทำนองก็พอ
ทำไมมันซัดยับหรือว่าชื่อเนี่ย
มันคือต้องเก่งอย่างนั้นแหละ
หรือว่า
<coughs> มันคือต้องเก่งคือต้องเก่ง
เอ้า ตัวมันจะเยอะมาใครไม่มีปะ
มีแล้ว
กูไม่มี
ไปนี่หน้าปืนพร้อมเพิ่มแม็กทิ้งไว้ให้
อ้าว
แต่กูไปเอาเองไอบี
พี่เอาครับเป็ด
ครับผมทิ้งไว้ใน
นี่พี่บ้านผมเนี่ยพี่เป็ดอยู่ไปบ้านผม
บ้านในเบียร์ อุ้ย ทำไมวงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
รีบเลย
ไอ้ดาอยู่ไหนบี
ฮึ ฮะบ้านพี่กีเลย
ไอ้ดา มากับกู
ไอเป็ดสะพานด้วยเพื่อน
ไปเลยเพื่อน
ว่าเราเอาไหว เนี่ยถนนดินลงไปเลยเนี่ยถนนดินลงไปเลย
บ้านพี่กรีน
เคเพื่อน
ผมก็ไปดักหัวสะพานไว้
ใบดอ เจี๊ย
ไอเป็ดต้องรอนะมันต้อง
ว่า
HLR
ช่วยกันไม่งั้นมันโดนสี่กระบอก
อ้าวมันเอากูลงเหรอ
แต่ก็รู้ไอ้ที่
<laughs>
มาแวว
ปิ๊งปองไปซะ
คือกูมีคำถามนะ
อะไรพี่
ไอ้แค่รถคันที่น้ำมันใกล้หมดของใคร
<laughs> ไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของผม
กูจำได้ว่ากูเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อกี้น้ำมันเต็มหลอดไอ้เหี้ยกูขึ้นรถมาเหลือขีดเดียว
ไม่ใช่ของผม ไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของผม
เฮ้ยเงียบก่อนเงียบก่อน มอไซค์ขับไปทางนู้นไหนวะไอ้ดา
ไอเป็ดมาสถานะ
เห็น
ไม่ใช่อยู่
เรา
แล้วเพื่อน
ในบ้านไง
เจอแล้ว
ไรดา
มอไซค์ขับไปอย่างงี้เพื่อน
ต้องเปลี่ยนรถน้ำมันกูหมด
ไหลดามอเตอร์ไซค์ขับผ่านไปแล้วเป็ด
มึงยังไม่ตอบเลยนะ
มันขับไปไฟฟรีมันขับไปฟรีมันมีแค่คนเดียวเป็ด
มึงสองคนนะเว้ย
เอาไงอะตามไหมล่ะ
เราไหวเราตามไปเลยใครไปได้
โอเคเฮ้ยมันดักอยู่
เฮ้ย เพื่อนไปเองล็อกไว้
มันคือมอไซค์นะเพื่อน
มันคือมอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช่มันคือมอไซค์
โอเคแสดงว่ามันดูแลวเพื่อนมันไปเร็ว ไหลเด้อ
<laughs>
เฮ้ เฮ้
โอ้ย
บ้านซ้ายยิงมึง
อันนี้ไม่ใช่แล้วเพื่อนกูไปละเจอกัน
บ้านซ้ายยิง
ไปเลยเพื่อนกูต้องวิ่งอ่ะ
อ้าวใช่เหรอ
ไอ้กูยิงมันได้โบฟังพี่โคตรโล่งเลยไปโบ
ตัวที่ผมมาเหรอ
ได้ผมยิงมาแล้วล่ะ
กูได้คิวหนึ่ง
หัวแตก
เอาครับ
เฮ้ยโหตัวเดียวกับที่ยิงกับพี่กินพอดี
ซ้ายของตัวนั้นอีกเป็ด
ซ้ำ โอเคเพื่อน
ไอ้แน
ติดตัวกลับถอยไปบ้าน
คาเมไลดาคาเมไลดา
ไอ้เหี้ยมัน
ไรด
ไลดา
นั่งยิงอย่างนี้เลยเหรอวะ
า
ไลดาเอ้ยมีคนขับทาง60เห็นป่ะบีถนนแน่มอไซค์
ถนนมาครับผม
เนี่ย
พี่กับโบกำลังลงไป
ไม่ได้ไปแล้วว่ะพี่กิน
เดี๋ยวพี่ชนให้
ไอ้เหี้ยมันติดอะไรไม่รู้ไอ้เป็ดปืนติดอ่ะ
ได้อยู่
เจ็บเพื่อนเจ็บ
โอ้โห
บ้านสองน็อก
เฮ้ยสวยทำเอง ได้
เฮ้ย
เจ็ดแม่โคตรสวยกูบอกเลยปืนกูสุดพอดี
โอ้ยชี
ให้ชนอะไรตรงไหนเปล่า
โอ้ยชี ตอนแรกสุดเอเคเยอะวะมีกี่แท่งว่างั้นอะ
กูเอากิ๊บแท่งมาให้แล้วเพื่อน
ไว้
น่าจะแปะได้นะไปกันก่อนว่าเราอะโบปะ
ไปดิ
ไปดิพี่
ไปดิไปดิ
เป็ดรับปิดรับโบหน่อยเดี๋ยวพี่ตามบีไป
เจอกันโบ
ไป
ไรเดอ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไรเดอ
รออยู่
เจอกันโบ
ไป
จริงๆแล้วแม่งรับก็ได้นะพี่ตัวนั้นอะมันไม่ได้ทำอะไรเยอะอะ ปล่อยมันวิ่งเอาเองก็ได้มันวิ่งไวตัวเนี้ย
เอาไม่ได้เราเว้ยเย็ด
ไปด้วยกันดีกว่า ไปด้วยกันไปได้ไกล
ไหนลองสิ โดนไหม อาจจะโดนนะเม็ดนี้
แต่มึงรู้จักรีเฟกก็อดแค่นั้นแหละ
อุ้ย
พี่เองพี่
อยู่กำแพงบ้านอู่รถไม่กี้กูยิงสวนไปนัดหนึ่งไม่กล้าวัดเลย
ไอ้เหี้ย
โอเค
ไม่ใจมันอ่อนแอขนาดนี้วะ
ก็ว่าอยู่ไหนวะ
ต้องพีคสู้ต่อดิวะ
ขอกิฟแท่งหน่อยเพื่อน
ตัวกูเพื่อนกูอยู่ข้างบนอะ
ไม่มีกิฟแท่งแล้วรู้สึกพลังมันไม่มา
ไปเดี๋ยวต้องขับผ่านห้องไอ้สะพานอยู่ดี
อ่ะ
เดี๋ยวลงไปหาเป็ดไม่ต้องมา อุ้ยเชี่ย
อะไรเหรอ
เกือบชนมึงอะดิ
อาจจะชนกูได้ยังไงมันห่างกันตั้งเยอะ
ไอ้บอกไอ้โบ
เฮ้ย
นี่
ไรเด
อ้าว
ถามมึงได้โบจิตใจมึงเป็นคนยังไงวะไอ้เหี้ย
อไรเดอ
ไปพี่
โอ้โหน้องกูหน้ากูสองตัวให้กูซ้ำก็ได้
เออ
มันกลับมาเนียนไงเฮ้ยเป็ด
ไอ้ ผม
ฝั่งตรงข้ามมีรถ
ว่า
มันน็
มี
ไอ้ชั่ว
อกอยู่นั่น
เรือเหลืออยู่
ร้าย
มันน็อกอะไรพี่มันตายเลย
ใช่หรอ
เออโอ้เ
ไม่
อะไร
วกูเฉยโอ้โ
ไอ้โบแม่ง
โอเคโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้
ห
ไอ้โบแม่งไม่ให้ซ้ำไอ้
เข้าใจได้
แต่กูงง
เหี้ย
เฮ้ยเรือขับออก
ไหวแม่ กู
ทางไหน
โอ้ลืมดู
งงอยู่
ทางไหน
หน้ากู40
มันจะขับไปทางไหน
โอ้โหทำไมเสียงเคี้ยบีเป็นไงนะ
ขับไปขวาไกล
ทางนี้กูมาปะ นอกวงเหรอ
นู่นไม่ใช่40 กู
นอกวงเหรอนอกวงเหรอ
ใช่
เนี่ยมาร์คหนึ่ง
เฮ้ยตรงกูมีคน
ไปจะขับไป
โบ
วิ่งอยู่
รับเพื่อนมัน
มึงเอามอเตอร์ไซค์ไปยังอ่ะโบ
ยางมอไซค์หายไปไหนไม่รู้
หนึ่งนัด
เพื่อนอยู่ความหาดเพื่อนอยู่ความหาดใช่ปะ
ใช่กูเห็นแล้วเนี่ยกูยิงมันอยู่กูยิงมันอยู่ใช่มันเจ็บเพื่อนมันเจ็บ โดนเพื่อนมันจะตายแล้ว เต็มเลยหน้ากูเต็มเลย
เดี๋ยวในน้ำขึ้นเรือแล้ว
ทำเลยพี่เกณฑ์
เดี๋ยว
ไม่รู้เห็นแค่ตัว
โดนสตาร์ทแบบว่าในกูอะ
ว่ายน้ำบอกว่าไอ้โบ
เนี่ยขับเรืออยู่เนี่ยฮัลโหล
เหรอ
เดี๋ยวแล้วพี่
โบมาก่อนไหม ไอ้โบมี buggy นะโบ มี buggy
หน้ากูยิงฟรี ไอ้กูเห็นเรือแล้ว
เป็ด เป็ดพี่ว่าช่วยเป็ด
โดนนั่นน่ะโดนใครยิงวะ
เรือหัวแตกเรือหัวแตกกูเอง เจ็บอีก เรือขึ้นแล้ว เรือขึ้นทางซ้ายเมื่อกี้ไม่ไกล
ครับน้องชายเดี๋ยวพี่ต่อยางฝั่งตรงข้ามก่อนดีกว่าพี่ว่า
เป็ดมียิงยางเรือดิมันจะได้ขับไม่ได้
ไม่รู้กูยิงคนมันน็อกอยู่ มันตาย
ปีรถมา
มาไหน
น็อกตัวหนึ่ง
ได้ยินแล้ว
ตัวหนึ่ง
ไปแล้ว
พันน้ำปลื้ออยู่ข้างบนเข้าเมืองไปแล้วมั้ง
ข้ามไปแล้ว
กระสุนกูหมด
เข้าเมืองไปฟาร์มดิ
ไอ้โบมึงยิงไว้ไหน
โกตรงโก มาโก ฮัลโหลครับ ครับ โอเคครับลงไป
ไฮไลท์พี่จอดอยู่ มันจะมาใส่2 คัน
เฮ้ยนักวง มีคนยิง
ตรงนี้มาร์คสี่มีคนวิ่งอยู่คนหนึ่ง
เดี๋ยวได้กระสุนในเคกระสุนในเคหมด ไอ้โบกระสุนในเคหน่อย
มาบ้านเพื่อนรถบ้านกู ตอบให้
มีเราไปเอา
ขับ
สองคัน
ของอะไรวะ
ไฟออกแล้วตัวที่พี่กินบอกอ่ะ
สุดท้ายอ่ะ
มีเราไปเอาของแก
อยู่ตรงมาร์คพี่อ่ะชุดแดง
ใช่ใช่ดับแล้วดับแล้ว
แดง
แต่กูเข้าไปจุ่มในวงก่อนถ้ามีคนกูก็ตายเลย
มาก่อนเพื่อน
ใช่โบตายแสดงว่ามีคน
เออถ้าแต่กูเข้าไปเปิดก่อนเลย
เออ
กูตามไหมผม กูว่าไอบีตายก่อนมึงไอ้ผม มันต้องเหลือตัวรถดอมมาแค่นี้ โกดังซ้ายเหรอยิงเราเหรอ
อยู่กระดังอยู่กระดัง
ยิงใครวะ
อยู่หน้าโกดังอ่ะเห็นละเออมันยิงเรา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 ยิงรถอ่ะยิงเล่นๆอ่ะ
มันยิงใคร อ้าวแม่ง
วิ่งอยู่ตรงคอนเขียววิ่งอยู่ตรงคอนเขียว
เออเดี๋ยวกูจอดไปเล่นมันตรงเนี้ย
เห็นละ
วิ่งกลับมาซ้ายชิดรั้วซ้าย
เออมันหากูอยู่
เฮ้ยใช่เหรอวะ
อ้าว
สั่งกูตัวหนึ่งระวังด้วย
เดี๋ยวกูกลับมาช่วย
ต้องเดินต้องเดิน
ไม่เดี๋ยว
ไม่เป็นไรพี่ผมจะเอาของ
อีกตัวบีด้านขวาอีกตัวนึง ด้านขวามีตัวนึงบี
ปั๊มยาปั๊มยาปั๊มยา
เอาไหม
ดูความหาดเป็ด
พี่บอลให้อ่ะพี่ยังสู้เลยอ่ะนะเนี่ยเดินเนี้ยเดินเนี้ยไปเจอแล้วนะประชิดเป็ดเลยนะ
เห็นแล้วแล้ว
บีเห็นแล้ว
อุ้ยเฮียเนต
ตัวใครก่อน
เป็ดไอเป็ดเป็ดก่อน
สมองฮะ
ไหลดา
วาง หาขึ้นมาดูนะ
เออ
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปมองให้ก่อนนะต้องเป็นเป็ดชุบ
แต่
เป็ดปั๊มยาก่อนแล้วค่อยดึงกูทีหลัง
ต่อนะ พี่ขึ้นไปมองให้ก่อน
เกือบแตก
ไม่เห็นอะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
ซ้ายขวาบนเดี๋ยวพี่เอาให้เดี๋ยวพี่เอาให้ 6 เมตรเจ็บตัวหนึ่งอยู่ด้วยกันสองตัวเลยต้นไม้ต้นนี้เลย
เคพี่
สองตัวเดี๋ยวพี่ฉีกขวาไปให้เรื่อยๆ
ศพมันอยู่ไหนวะ
โอเคเนินขวาพี่เคลียร์
กระสุนกระสุน พี่เช็คซ้ายนะ รู้สึกว่ามันจะมาซ้ายเนี่ย
เจ็บมากตัวหนึ่ง เจ็บมากตัวหนึ่งเจ็บมากตัวหนึ่งอยู่ด้วยกันสองตัวเลย
เคพี่
เสียดายวะ
เฮ้ยนั่นไง
ที่แล้วมันว่ายน้ำมาตอนได้โบโบกู
ใช่ซ้ายเปล่าวะไม่ใช่
สโมกถอย เนินเนี้ย
เฮ้ยใครยิงอะ
กูเพื่อน ไม่มีเกาะต้องยิง
อยู่ปลายสโมก
มาร์คสี่ใช่ไหม ผมขับรถไปชาร์จมันได้ปะ
โดนไปเลยสองเมตรอะ
มันตัวเดียวเหรอ
สองตัวสองตัวเป็ดเนินสองตัว
ต้องมีตัวมินด้วยดิ
มันอยู่เนินเดียวกันปะ
ใช่ครับเนินเดียวกันหลังสโมกสองตัวเลย เดี๋ยวพี่วิ่งให้เป็ด
เฮ้ยน้องไอ้เหี้ยยางแตก
อุ้ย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 
เออ
พี่พ้นพี่ต้องถอยนะเป็ดพี่เจ็บ
แกไป
เดี๋ยวพี่กลับไปชิดด้วยไอวีต้องไปชิดก่อนนะ
เนี่ยอยู่หน้าผมเนี่ย
โอ้ลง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 ไปพี่ เหลืออีกตัวนึงตัวเอสมา
โอ้โหยังเจ็บยัดลูก
รอไว้รอไว้รอไว้
น่าจะเนตมาซ้ำปะไม่ชัวร์ แต่เจ็บแล้วนะ
เดินซ้ายนี้เดินซ้ายนี้มองให้มองให้
หลังเนิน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 เดี๋ยวดึงให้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 
พี่เน็ตมี ดึงไป
หลังเนินนะพี่มันจะมีเนินไกลอยู่อะ
อ่ะพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเนาะ โดนอยู่ ลอง
อ้าวมีครบเลยอย่างนี้ ลองเพื่อนวิ่งไปจากทางซ้ายนะ
ตัวไหนน้องพี่กิน
ตรงเนิน
ตัวท
ใกล้ไกลี่
ยิงพี่แหละ
ใกล้เนินใกล้เนินเนี้ยเนี่ยตัวที่ยิงเป็ดอะเนินมักสี่อะแสดงว่าชุบไปอยู่หลังเนินอะถ้าช้าพี่มีแฟลชสามลูก
มีแฟดหกลูกมีแฟดหกลูก มันแฟดไปจากขวาต้นไม้
เอาเปล่า กูแฟลชไปลูกนึง
เอาขวาไปเอาขวาไปแล้วเอาขวาไปเอาขวาไป
แฟลชสอง
ออกมาแล้ว
ไปเก็บแฟลชไปลูกนึงนะ
เฮ้ยเห็นแล้ว
แฟดไปแฟดเต็มเลยแฟดกูเต็มเลย
เห็นแล้ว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 กูเห็นแล้ว
น้องหนึ่ง
หน้าเดินเดินบนเดินบน
น้องสองอ้าวไม่ใช่ซ้ำ
กูเจ็บกูเจ็บปั๊มยานะกูปั๊มยากูเจ็บมาก
โอเคพี่มันอยู่ตรงพีบีพี่เห็นระเบิดมัน
วนกลับไปเหรอ
ใช่เนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยโอ้โห
อ๋อเย็ดลูกนอนอีกแล้ว
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
มันนอนอยู่
อะไรวะ
ไอ้ที่ทำไมเนิน
แล้วกูยิงตัวไกลนู่นน็อกด้วยนะ
ก็อีกตีหนึ่งไง อ๋อมันนอนโง่ๆเลย
ทำไมเนินมันงงๆวะเนินตรงเนี้ย
ใช่เนี่ยมันแบบไม่อย่างว่าพี่มันแบบคือ professional ทุกคนก็งงอ่ะเพราะว่ามันไม่ค่อยได้เล่นกันอ่ะ
เออไอ้ที่เนินมันแบบมันเหมือนแบบเป็นเนินของเนิน
ผมพวกเนี้ย ไอ้ยาคู่นั้นดึงได้แน่นอน